ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์นิภาอดทนนะคะ เป็นครูประจำอยู่โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลค่ะ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลนะคะ เป็นโรงเรียนที่สามเณรนะคะเข้ามาได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนอยู่นะคะ ที่นี่เป็นอาสาสมัครนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีครูไม่มีครูประจำเลยสิบปีเนี่ยยังไม่มีครู เพราะฉะนั้นครูที่เข้ามาเนี่ยจะเดินเข้ามา walk in เข้ามาแล้วก็มาสมัครว่าจะช่วยสอนเป็นจิตอาสาทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นพอเข้ามาสอนเนี่ยเขามีความถนัดในเรื่องไหนก็จะเอาเรื่องนั้นนะคะเข้ามาสอน แล้วก็ไปเข้าข่ายในวิชาใดก็จะไปเก็บคะแนนในวิชานั้น เพราะฉะนั้นโรงเรียนเราจะมีครูเข้ามาสอนหลากหลายนะคะ เด็กก็จะได้พัฒนาตนเองนะคะได้พัฒนาตนเอง แล้วก็ให้สอดคล้องกับหลักสูตร ซึ่งโรงเรียนทำเอาไว้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรกลางๆเอ่อจากประสบการณ์ในความเป็นครูของครูมาเนี่ยเกือบสอนมาเกือบจะห้าสิบปีเนี่ย เพราะฉะนั้นครูเจอมาตั้งแต่อนุบาลมาจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยครูผ่านประสบการณ์เนี่ยเราสามารถที่จะบูรณาการนะคะ แล้วก็นำสิ่งต่างๆตรงนี้แล้วนำมามาลองใช้เนี่ยครูถือว่ามันได้ผลนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กเดี๋ยวนี้เขาจะ สมมติว่าเวลาให้งานไปหรือว่าให้ความรับผิดชอบไปเขาจะทำงานได้นะคะ เหมือนอย่างที่ที่น้องๆหรือใครเข้ามาเห็นเนี่ยเราเราสั่งงานให้เณรไปบางทีเขาก็จัดการกันได้นะคะเขาก็ดูแลกันได้จัดการได้ทุกอย่างเรียบร้อยอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่คิดว่าเขาพัฒนานะคะ เพราะจะบอกเขาเสมอว่า ต้องพัฒนาตนตามปรัชญาโรงเรียนเนี่ยแล้วเรามีโอกาสแล้วเราก็ต้องพัฒนาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้รับนะคะ น้องๆที่เข้ามาอยู่ในนี้เขาก็ได้รับสิ่งตรงนี้แล้วก็ถ่ายทอดกันไป ถ้าใครอยากที่จะมาอยู่โรงเรียนเรานะคะ ก็ยินดีนะคะ โรงเรียนก็เปิดรับตลอดค่ะ ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ปีละหนึ่งครั้งเปิดเทอมนะคะ